สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมพันตำรวจตรีดีรศักดิ์ดอนดีสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรคลองลึกครับ
ผมพันตำรวจโทสิทธิพรสวยรูปสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคลองลึกครับ
วันนี้ผมกับทีมงานได้มาพบกับผู้นำชุมชนกม
กมสาม
วันนี้จะมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชาได้มาเที่ยวชมสถานที่ลอยกระทงตามประเพณีของไทยนะครับประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทางของเราเนี่ยก็อยากเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวบริเวณนี้
ค่ะ
นะครับ
ทางชุมชนเราทำกระทงขายค่ะ กระทงจากใบตอง เอ่อขายมีบริการตรงนี้แล้วก็มีท่าน้ำมีดนตรีเอ่อช่วงประมาณ
อืม ท่าน้ำด้วย
สิบแปดนาฬิกามีแบบเจริญพระพุทธมนต์เย็นนะคะเพื่อเป็นสิริมงคล
เป็น อืม
ครับ
ครับ
พระเก้ารูป
สำหรับสถานีตำรวจภูธรคลองลึกนะครับโดยการ อำนวยการหรือความสั่งการของท่านตำรวจเอกอโนไทยจินวามณีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองลึกมีมาตรการอะไรนะพี่
ค่ะ
อ๋อมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานประเพณีลอยกระทงนะครับคือ เราจะขอความร่วมมือกับทาง คณะกรรมการที่จัดงานเนี่ยเตรียมเตรียมอะไรบ้างครับที่จะต้องเตรียมเพื่อความปลอดภัย
สำหรับที่ความปลอดภัยอันดับแรกที่เราเป็นห่วงที่สุดคือ กลัวคนพลัดตกลงไปในน้ำนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วให้เราจัด
อืม
เจ้าหน้าที่หรือผู้ดูแลที่มีความสามารถในการว่ายหรือการช่วยเหลือคนขึ้นมาได้
ค่ะ
และพร้อมที่เตรียมอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นห่วงยาง
ห่วงยางอ่าเรือ
มีค่ะ
เรือเล็กๆก็ได้
ของเราเตรียมไว้อยู่แล้วใช่ไหม
ก็มี เรือคงจะมีแค่สภาพที่
ก็ก็ไม่เป็นไรให้มัน
อ่า ไม่เป็นไร
แล้วก็จะมีเสื้อชูชีพ
ดู เสื้อชูชีพโอเคเลย
เออเชือกชูชีพ ครับ
แล้วก็จะมีทางคณะกรรมการชุมชนประมาณ สามสี่ คนค่ะ
คอยคอยดูเนาะ
ควบคุมนะครับเออดีมากเลยครับแล้วพี่เกี่ยวกับเรื่องดอกไม้เพลิงครับเป็นไง
โอ้ช่วงนี้มาตรการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ทาง สถานีตำรวจภูธรคลองลึกนะครับ เขามีนโยบายในห้ามจำหน่าย ห้ามเล่น ดอกไม้เพลิงดอกไม้ไฟพลุ ประทัด นะครับเพื่อป้องกันเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นอาจให้เกิดเหตุไฟไหม้หรือ มีการระเบิดทำให้เกิดบาดแผลนะครับแล้วก็ ผู้ที่เล่นส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆอะเนาะ
ค่ะ
ก็ก็ขอความร่วมมือและอีกอย่างเรื่องการจำหน่ายสุราด้วยใช่ไหม
ครับเรื่องการจำหน่ายสุรานี่
แอลกอฮอล์อ่า
แอลกอฮอล์นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ของเรามันใกล้สถานทางรถวิ่งผ่าน
เออ
ทางรถวิ่งผ่านเยอะแยะกลัวทานแล้วดื่มแล้วเมาแล้วขับนะครับเกิดอันตรายในการสัญจรหรือเกิดอันตรายต่อผู้อื่นนะครับ
ดูแลรถ ของผู้ร่วมงานที่มา เที่ยวอ่ะเนาะมันจะมีทั้งรถจักรยานยนต์แล้วก็รถ รถยนต์ทางโรงพักคลองลึกมีมาตรการอะไรที่จะแนะนำเขาได้บ้าง
สำหรับ เจ้าหน้าที่จราจรจะมีการจัดวางกลวยในการเรียกรถเข้าให้ถูกที่ถูกทางนะครับให้สะดวกในการสัญจรไปมาและอีกส่วนหนึ่งก็จะจัดสถานที่ไว้สำหรับฝากรถนะฝากรถโดยจะขอความร่วมมือจากทางชุมชนให้จัดเจ้าหน้าที่ไปร่วม
อืม
ดูแลรถผู้
รักษาความปลอดภัย
ผู้ที่มาท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะอย่างอย่างแรกๆเนี่ยผู้กำกับเขา
ดูรถ
ท่านให้ดึงกุญแจออก
เกี่ยวกับให้เก็บกุญแจให้เรียบร้อยจอดล็อกคอเก็บกุญแจ
จอดแล้วดึงออก
ใช้ประมาณกี่คนคะประมาณ
อ่าเอาตามสะดวกที่เราเห็นว่าเหมาะสมกับสถานที่ตรงนั้นนะครับ
เออ ส่วนเวทีที่จัดงานก็บริเวณตรงนี้เนาะ
รับทราบค่ะ ค่ะ
มีมี การละเล่นอะไรบ้างฮะ
อ๋อมีแค่ นิดหน่อยอะค่ะไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่ไม่เยอะเนาะอาจจะมี ร้องเพลงรำวงหรืออะไรประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ย้อนยุค
ย้อนยุคอืม
อ่าฝากไปอ่าหัวหน้าชุมชนฝากไปถึงนักท่องเที่ยวทั้งฝั่งไทยและฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเราฝากหน่อยครับว่าให้มาเที่ยวบ้านเรา
มีมีอะไรฝากนักท่องเที่ยวบ้างครับ
ฝากไหมครับ
ก็ขอฝากหน่อยนะคะเอ่อเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน เอ่อหารายได้ขายทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติใบตองค่ะไม่มีโฟมไม่มีอะไร เพื่อเอารายได้เข้าชุมชน
เออ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวของเราก็จะ ผู้ประกอบกิจการค้าขายคนทำงานในตลาดโรงเกลือนะครับ แล้วก็ชาวไทยบางส่วนเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็ มีอะไรเชิญชวนให้เขามาเที่ยว แล้วก็เที่ยวลอยกระทงให้มีความสุขกันทุกคนเนาะเทศกาลลอยกระทงของเรา
เรารักษาประเพณีไทยค่ะ
ครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ทางชุมชนก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณเจ้าหน้าที่
ครับ
ครับ
ที่ให้ความอนุเคราะห์
ครับ
ครับ
คือทางสภ.คลองลึกยินดีที่ ดูแลรักษาความปลอดภัยพี่น้องประชาชนนะครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับอ่า